ดีครับ วันนี้ โฮมแลนด์ชลบุรี ดอท คอม นะครับก็มายืนอยู่ที่ บริเวณศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับขึ้นไปข้างบนนู่นข้างบนเลยนะครับอันนี้มุมจากข้างล่างนะครับ นะครับเป็นศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่คือจุดที่นั่งเรือมาแล้ว จะเห็นชัดเลยครับ เป็นสิ่งก่อสร้างที่เห็นชัดเลยจากข้างบน นะครับเห็นมองมองจากข้างล่างขึ้นไปเนี่ยเห็นชัดเลยนะครับ สีแดงๆนี้นะครับเดี๋ยว โฮมแลนด์ชลบุรี ดอท คอม จะพาขึ้นไปไหว้ศาลศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ โอเคนะครับ ดูกันเต็มๆเลยนะครับ ทิวทัศน์จากข้างบนนะครับของศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ คือจะมองเห็นเกาะสีชัง นะครับ ในส่วนบนนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ไหว้ พระเหลืองนะครับที่เห็นอยู่นู่นนะครับ อืม นะครับนี่ครับ ทิวทัศน์ด้านบนของเกาะสีชังนะครับ นะครับถ่ายจากบริเวณเจ้าพ่อเขาใหญ่ นะครับ เป็นท่าเรือนะครับตรงนี้เขาเรียกท่าบน นะครับท่าบนถ้าท่าล่างจะอยู่ตรงอยู่เซเว่นนะครับ ตรงนู้นนะครับ ท่าล่างอยู่ตรงนู้น ที่เป็น เอ่อ ตรงนู้นนะครับ มองเอาแล้วกัน เรียกท่าล่างจุดนี้เรียกท่าบน บริเวณ ถ่ายจากศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับบริเวณนั้นเรียกว่าเกาะขามใหญ่ นะครับเกาะหนึ่งนะครับ เกาะขามใหญ่ก็จะมีประเพณีอุ้มสาวลงน้ำ เกาะสีชังครับรายงาน โดยทีมงานโฮมแลนด์ชลบุรี ดอท คอม นะครับส่วนที่เห็นไกลๆตรงนู้นนะพระพาบริเวณเอ่อ ช่องเขาขาดนะครับบริเวณที่เห็นไกลๆนู่นนะครับ ช่องเขาขาดนะครับมุมนี้ นะครับอันนั้นก็บ่อน้ำจืดนะครับบ่อน้ำจืด ของเกาะสีชังนะใช้กับ คนทั้งเกาะนะครับ นะครับเป็นมุมสูงเลยนะครับมุมนี้นะครับ ครับ เราจะเห็นสะพานอัสดางอยู่ไกลๆนู่นเลยนะครับ ไกลเลยนะสุดๆตรงนู้น สะพานอัสดาง ครับ โอเคครับจบแล้วครับ